ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยจะต้องพกเงินพกแบงค์นะ
ใช่ ใช่
แล้วอันนี้ไม่ใช้เงินแล้วเราจะซื้อกาแฟเขาได้ไงอะ
งงงอ่ะ
นี่ไง
อ๋อเหรอคะ
นี่ครับแอปพลิเคชัน
อ๋อพี่เป้ค่ะเดี๋ยวคนข้างหลังเขาเริ่มตาเขียวแล้วค่ะ
ผมว่าเขา
ตายละ
เขาเริ่ม
พี่ก็รู้สึกว่าเราต้องหลบมาดีกว่านะ
Need a new song like a new religion, music for the television. I can't do the long division. Someone do the math, but the record label puts me on the shelf up in the freezer. Gotta find another way to live the life of leisure, so I drop my top.
อะไรทำให้พี่ตัดสินใจใช้ระบบนี้อะคะ
อ๋อ คือมันเป็นเทรนด์ในยุคนี้ค่ะ แล้วก็ ระบบนี้ก็คือมีความสะดวกแล้วก็รวดเร็วแล้วก็มั่นคงในการใช้งานนะคะ
ค่ะแล้วพี่ได้คาดหวังไหมคะว่าใช้ระบบนี้แล้วจะเกิดภาพแบบนี้ขึ้นนะคะ
ก็คาดหวังนะคะ เพราะว่าคนเป็นล้านคนนะคะเป็นสมาชิกของ Top Up to Rich นะคะ คือถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้ทุกคนจะไม่ได้ใช้บริการร้านเราแต่ก็อย่างน้อยเขาก็รู้จักร้านเรา
ค่ะงั้นสุดท้ายนะคะก่อนจากการอยากให้พี่ฝากถึงผู้ประกอบการรายอื่นๆนะคะที่ยังไม่ได้รู้จักระบบนี้อะค่ะ
ก็อยากให้ผู้ประกอบการหลาย ๆ คนนะคะ คือหันมาสนใจ ระบบการชำระสินค้าในลักษณะนี้นะคะ เพราะว่ามัน สะดวกและรวดเร็ว แล้วก็ถ้าเกิดคุณ ถ้าเกิดอย่างทางร้านเนี้ยค่ะ ศึกษาข้อมูลมาเยอะก็จะทำให้ระบบการทำงานมีเสถียรภาพมากขึ้นนะคะ
Got your attention. I guess it's time again for me to mention the wordplay. La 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 la. Now listen closer to the verse I lay.
พี่จะพาหนูดีกับเพียวเนี่ยไปรู้จักวิธีการใช้แอปพลิเคชันกันบ้างนะครับว่ามันมี3วิธี
ค่ะ
ว่าจะยังไงบ้างเอาเริ่มวิธีแรกก่อนเลยคือ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยมาอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ยนะครับถ้าสมมติเรา
ค่ะ อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้เลยถ้าเราไม่มีตัวสมาร์ทโฟนเราเป็นโทรศัพท์ขาวดำนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เราก็แค่
ขาวดำนี่คืออะไรคะคุณผู้ชมหลาย
ขาวดำคือ
คุณผู้ชมคงงงก็คือโนเกีย 3310 สามารถได้หมดเลยไม่จำเป็นต้องเป็นสมาร์ทโฟน
ใช่ ใช่ ใช่ไม่จำเป็นฮะ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ต้องเอาบัตรประชาชนไปนะ
บัตรประชาชนเอาไปทำไมคะ
เพราะว่าเวลาเราสั่งอาหารแล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะเช็คก่อนไงว่าเนี่ยเราเป็นตัวจริงหรือเปล่าเราจะมาใช้
อ๋อเพื่อยืนยันตัวตนว่าเป็นเรา
ละ ใช่ว่าเป็นเราจริงหรือเปล่า
เป็นระบบป้องกันอีกทีหนึ่งความปลอดภัย
ใช่ครับผม
ค่ะ
แล้วก็วิธีที่สองเนี่ยก็คือว่า สั่งผ่าน แล้วสั่งผ่านในนี้เลย
อ๋อก็คือเลือกร้านก่อน
ใช่เลือกร้านก่อนครับแล้วก็เราก็เลือกเลยว่าเราจะสั่งแบบไหน
เลือกเมนู
ใช่แต่ทีนี้ว่าเวลาเราสั่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาจะรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่โต๊ะไหน
นั่นสิเพราะว่า
อ่า
ใช่ไหม
บางทีเนี่ยคนสั่งเข้าไปติดต่อกันเนี่ยจะมีอะไรยืนยันบ้างอะคะพี่เป๊ก
งั้นเดี๋ยวพี่พาไปชมครับว่าที่โต๊ะมีอะไรบ้างดูตัวนี้เลย
โอ้ยอด อันนี้คืออะไรอะคะ
QR code ครับผม
ค่ะ
สำหรับโต๊ะนี้ฮะโต๊ะที่โต๊ะหมายเลข5นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สมมติว่าถ้าวันนี้พี่สั่งซื้อนะครับผมเอาตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยสแกน QR code ได้เลย
อืม
แล้วมันก็จะส่งไปยังระบบหลังบ้านของ เจ้าของแล้วเขาจะรู้ได้เลยว่าเราเนี่ยสั่งกาแฟที่โต๊ะไหนแล้วเขามาส่งที่โต๊ะได้เลย
จากโต๊ะไหน
อยากรู้จริงๆอีกอย่างหนึ่งว่าระบบการหักเงินเขาจะหักเจากในโทรศัพท์ของเราเลย
ใช่ครับผมระบบเนี่ยจะหักเงินผ่าน iBox ของเราเอง ทุกครั้งที่เราสมัคร
อืม
ที่สำคัญอย่างที่มีคนได้บอกเรานะข้อมูลของเรายังได้เงินคืนมาด้วย
ค่ะ
สมมติถ้าวันนี้พี่แนะนำหนูดีกับน้องเกียวมา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูดีกับน้องเกียวเนี่ย ซื้อกาแฟ2คนละ2แก้ว
ค่ะ
อืม
พี่ไม่ได้ซื้อนะแต่พี่ได้เงิน refund ด้วย
อ๋อเพราะพี่เป็นคนชวนหนู
ใช่ครับผม
อืมค่ะ
เหมือนแบบว่าเราแนะนำไปเราได้เงิน
ใช่
refund กลับมา
อืมค่ะ
ยังไม่หมดครับผมยังมีอีกแบบที่ 3ในการสั่ง
ค่ะ
แบบที่สามอีก
ซื้อครับผมใช่ครับผมไปข้างนอกเลยฮะนี่เลยขอ
สุดท้าย ค่ะ
present เลยนี่ต้องสังเกตให้ดีนะครับผมว่าถ้าร้านไหนเนี่ยเป็นพันธมิตรกับบริษัท
อันนี้คืออะไร ค่ะ
Top Up Tourist หรือว่าแอปพลิเคชัน T2R Shop and Pay เนี่ยจะมีตัวนี้เลยอยู่ที่หน้าร้านนะครับผม
ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเป็นสัญลักษณ์
เป็นสัญลักษณ์ครับผมเขาเห็นเนี่ยเขาก็จะมาที่ร้านนี้เลยเพราะว่าร้านนี้เนี่ยได้เป็นพันธมิตรกับ
ค่ะ ค่ะ
Top Up Tourist เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าถ้าวันนี้เนี่ยพี่เข้ามาสั่งซื้อไม่ได้คนเยอะมากข้างในร้านก็เยอะโต๊ะก็นั่งไม่ได้
ค่ะ
อ่าค่ะ
ค่ะ
แถมเคาน์เตอร์ก็เยอะอีก
นั่นสิ
แต่พี่อยู่ข้างหน้าแล้วพี่เห็นนี่
อ๋อมี QR code ข้างหน้าด้วย
มี QR code ด้วยเห็นไหม
มีทุกตัวเลย
นี่
ของ
เห็นปะสมมติว่าถ้าพี่อยากจะกิน
ค่ะ
ชานมร้อน
ค่ะ
ค่ะ
พี่ก็จะเอาตัวสมาร์ทโฟนนี่แหละไปสแกน
ค่ะ
QR code
อืม
สแกนเสร็จแล้วเนี่ย พี่ก็สามารถสั่งจ่ายแล้วตัดผ่าน iBox ได้ทันทีเลย
อืม
ข้างในหลังจากนั้นเราก็แค่ไปรับ
อ๋อไปรับ
เท่านั้นเอง
เรียบร้อยครับ
ง่ายอ่ะไม่ยุ่งยากค่ะคุณผู้ชม
ง่ายปะ แค่คุณเอาธุรกิจเข้ามาจอยกับ Top Up Tourist นะครับผมและคุณก็จะมี T2R Shop and Pay ไปถึงที่ร้านคุณทันทีเลยครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านเสื้อผ้าร้านอาหารกาแฟหรืออะไรก็แล้วแต่ สามารถเอามาเป็นร่วม partner กันได้ด้วยนะครับ
ต้องบอกว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่น่าชื่นชมน่าสนใจแล้วก็เป็นเทรนด์ใหม่ๆโอ้โหเอาละค่ะวันนี้นะเราแบบเต็มอิ่มกันเต็มที่ละหมดเวลาหรือยังอ่ะอย่าเพิ่งหมดได้ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ เออไม่อยากจบเลยอ่ะอยากดูต่อเนาะ
งั้นอยู่ต่อนะเดี๋ยวพี่ไปอยู่กับพี่เป็นนะน้องหนูดีทำไปก่อนนะ ได้ไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หน่อง
ครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะพี่หน่องคะอยากทราบว่าเขาได้ refund คืนได้สักเท่าไหร่กันนะคะ
ต้องแยกเป็นสองประเด็นนะครับของธุรกิจนี้ก็คือลักษณะธุรกิจของเราเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นสิ่งใหม่ในสังคมไทยคือรายได้ที่เราได้รับนะมันมีสองทาง
ค่ะ
นะทางแรกก็คือการขายแอปพลิเคชันตัวเนี้ยแอป
เคชั่น
ตัวแอป ITS เนี่ยคือเทคโนโลยีตัวเนี้ยนะฮะก็จะมีผลตอบแทนในรูปแบบเครือข่ายขายตรงนะครับ
ค่ะค่ะ
นี่คือรายได้ส่วนที่หนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
ก็รายได้ส่วนที่สองก็คือ หลังจากนั้นก็นำแอปพลิเคชันเนี้ยเอาไปใช้จ่ายกันนะต่างคนก็กลับไปเอาไปใช้จ่ายในส่วนของตัวเองนะฮะที่มีพันธมิตรกับบริษัทที่มีพันธมิตรให้อย่างร้านกาแฟวันเนี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ ก็จะมี refund คืนนะแต่เป็น refund แบบเครือข่ายนะคำว่า
อืม
refund กับส่วนลดโดยตรงของเรามันต่างกันตรงที่ว่า ส่วนลดเนี่ยบางทีเราไปได้มา 10% 15% ส่วนตัวเรา มันก็ไม่ทำให้ตัวเรารวยขึ้นหรอกนะแต่เราได้
ค่ะ อืมค่ะ
refund จากองค์กรเครือข่ายทั้งหมด นะฮะเป็นหมื่นเป็นแสนเกิดขึ้นในอนาคตนะนั่นคือมากมายนะส่วนของพี่นี่ที่ได้มาส่วนของผมเนี่ยที่ได้มาเนี่ยในส่วนลด
อืม ค่ะ ค่ะ
refund ทั้งหมดเนี่ยได้มาเดือนหนึ่งก็ตกประมาณ 30,000 ถึง 50-60,000 บาทนะฮะถ้ารวมทั้งครอบครัวก็ได้เป็นแสน
โอ้โฮเยอะมากเลยพี่น้อง
นะครับก็ค่อนข้างเยอะนะฮะอันนั้นก็ยังไม่อันนั้นเท่าไหร่นะแล้วมีมากมายตรงที่ว่าการขายแอปด้วยนะฮะตรงนั้นืได้มาค่อนข้างเยอะครับเดือนก็หลักล้านเหมือนกัน
ค่ะๆ อ ม ล้านเลยอะ
เดือนละหลักล้านนะฮะก็เพราะว่าไอตัวแอปพลิเคชันตัวนี้มันเป็นช่วงที่ทำการตลาดใหม่เราเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทและช่วยกันขายแอปออกไป
อืมค่ะ อืมค่ะ
นะบริษัทก็จ่ายผลตอบแทนเป็นรายวันให้เราด้วยครับก็แยกใช่ครับใช่ครับ
เป็นรายวัน ได้รายวันเลยนะคะ
ใช่ครับ ในแอปส่วนนี้ที่เราใช้ตอนนี้ที่เอาไปใช้จ่ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะไม่ว่าจะกินกาแฟนะฮะไม่ว่าจะเติมเงินมือถือนะครับไม่ว่าจะไปใช้จ่ายส่วนต่างๆทัวร์ซื้อทัวร์ต่างประเทศในประเทศซื้อน้ำดื่มน้ำเปล่านะฮะหรือว่าร้านอาหารพันธมิตรต่างๆที่เข้ามา
อื ม อืมค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ refund ทุกอย่างในรูปแบบเครือข่าย
อื
นะครับเหมือนพูดง่ายๆในส่วนเนี้ยในส่วนของผมที่ทำการตลาดมาปีกว่ามีองค์กรเกิดขึ้นในเครือข่าย
มค่ะ ค่ะ
40,000 กว่าคน
อย่างสมมุติหนูซื้อกาแฟแล้วก็เพื่อนๆเขาก็มาซื้อกาแฟแล้วหนูก็ได้แต่เพื่อนคือชวนเพื่อนมาแล้วพอเพื่อนซื้อกาแฟแล้วหนูก็ได้
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็คือแอปนี้หลังจากที่ทุกคนซื้อไปใช้ปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเครือข่ายที่เราไปแนะนำคนอื่นเนี่ยเขาเกิดการใช้เหมือนกันเนี่ย
ค่ะๆอืมค่ะ
ทุกการใช้จ่ายของเขาที่ผ่านแอปก็คือจะมีส่วนลดจากร้านค้าให้บริษัทบริษัทก็จะเอาไปส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะมาจ่ายในเครือข่าย
อื
นึกออกไหมฮะถ้ากับว่าองค์กรที่เราสร้างขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะในอนาคตเนี่ยเราต้องนึกภาพถึงอีก3
มค่ะๆ
ปี 4 ปีข้างหน้าเนี่ย
อืมค่ะ
นะองค์กรเกิดขึ้นเราแสนสองแสนล้านคนอย่างเงี้ยทุกคนใช้จ่ายในชีวิตปกติไม่ได้ซื้อไม่ใช่มาที่นี่แต่ก่อนกินกาแฟ50พอมาจ่ายแอปเป็น70ไม่ใช่ครับ
อื ม ค่ะ อาค่ะ อาค่ะ
คุณจ่ายเท่าเดิมไง
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ได้ส่วนลด
จะได้
กลับคืนมาแต่ได้ส่วนเราด้วยนะแล้วก็องค์กรที่เราไปแนะนำเขาเราได้
อืม ค่ะ อ
นี่คือพลังของเครือข่ายครับ
ืม โอ้โฮนับว่าเป็น
ใช่ครับ
in trend เนาะ in trend ในช่วงนี้เลยธุรกิจนี้ถือว่า
ใช่ครับ
in trend มากๆใช่ค่ะ
in trend ครับ คำว่าแอปพลิเคชันทั่วไปถ้าเราพูดถึงมันก็คือมันเป็นเทรนของมันอยู่ละ
ใช่ค่ะ
ที่ทุกคนต้องใช้อยู่แล้วไงทุกวันนี้คุณโหลดแอปเยอะแยะมากมายมาใส่มือถือคุณแต่ว่าคุณก็แค่ผู้ใช้
อืม อืมค่ะ
นะแต่ว่าแอปของเราแอป T2R เนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นไง
ค่ะ
มันมีมากมายที่เราจะได้คืนกลับมานะครับอยากให้
อืม
วัยรุ่นหรือคนใหม่ๆนะฮะเข้ามาสัมผัสในแอปของเราดูเขาเรียกว่าแอปมหัศจรรย์นะฮะสร้างรายได้ให้เรา
อืม อ๋อ ค่ะ
นะครับครับผม
ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากรู้ว่าแอปนี้มหัศจรรย์ขนาดไหนก็ลองมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่หน่องมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม